ตอนนี้คุณยายจำลองกำลังคัดเสื้อผ้านะคะ เพื่อที่จะไป
ให้ญาติญาติ
ให้ญาติญาติแล้วก็คุณยายอะไรนะ บ้านกวนบุญ ค่ะ แล้วก็กำลังจะคัดแยกนะคะ ว่าให้คนไหนคนไหน
แบบเสื้อผู้เฒ่ามีมั้งไหม
มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเสื้อยืดอะไรเนี่ย
โอ้เรื่องคัดเสื้อผู้เฒ่าเนาะ
ก็จะมีเสื้อยืดเสื้อ เนี่ยเพื่อผู้เฒ่าเนี่ยคุณยายเนี่ยมีเสื้อยืดเสื้อ มันต้องเปิดอะค่ะ ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ คุณยายก็จะทำการคัดแยก
ตัวนี้บ่เชื่อผู้เฒ่า
ค่ะ
เอาอันนั้น
ค่ะท้องสองเลยเนี่ย เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะคะเนี่ยเยอะแยะเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะ นี่อีกกองหนึ่งนู่นอีกกองหนึ่ง
มัดยากใช่ไหม
นี่ก็อีกกองหนึ่งค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะกำลังคัดแยก
ผู้เฒ่า
ค่ะ เดี๋ยวนะ
ปิดทำไมคะเอามา
แป๊บนี่ไม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ย
บุญนะคะ ก็แยกไว้เป็นบางส่วนนะคะ
จัดสรรปันส่วนก่อนค่ะ
ไม่มันผู้เฒ่าเนาะ
จ้ะ จัดสรรปันส่วนไปถึงเราจะได้ แจกเขาไปเลย
เอาไปลงบ้านทีเดียวเลยนะ
เนาะ อันนี้ก็ เป็นของเพื่อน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 พี่ที่ รวมๆกันมาด้วยนะคะ
ไก่ท่านก็ควงแขนกับป้าเขาเล่า
ไก่ขันตลอดเวลาค่ะ คุณยายกำลังคัดเลือกอย่างขมักเขม้น
ไก่พูดเก่งกว่าป้าเนาะ
<laughs>
ป้านึกคำเว่าบ่ออกเลย เด้อนะคะ เด้อ เด้อค่ะเด้อ
เด้อค่ะเด้อนั่นคุณ
เด้อค่ะเด้อ
เด้อค่ะเด้อนั่นคุณโถแล้ว
<laughs>
เอาไม่ให้พูดคุณโถเด้อค่ะเด้อ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ให้เอามาใช้คำเด้อค่ะเด้อ
ขออภัยค่ะ เห็นมันน่ารักดีอะค่ะ ขอยืมหน่อยก็แล้วกัน
สักวันหนึ่งไง
ขอยื
แขนยาวไหมคะ
มหน่อยเนาะ
แขนยาวไหมคะ
ยาวไหมคะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกันนะคะ
อย่าว่าอย่าถือสากันเด้อเนาะหนูว่าหนูได้ยินว่ามันน่ารักดีเนาะหนูก็อยากพูดเป็นมั่งเนาะ
ก็ไม่มีเสื้อผู้เฒ่า
มีไหมคะ เดี๋ยวจะมีอันนี้ นี่นะคะ รอบๆรอบๆตัวคุณยายนี่ก็คือ
นะคะ
ทำการคัดแยกไว้
พี่ติ๋วนะคะเป็นผู้นำมาเนาะ ป้าพอลล่าเป็นผู้ขนส่ง
<laughs> ป้าพลาขนส่ง
ยายจำลองเป็นผู้
เป็นคู่คัดแยก
คัดจัดสรร
<laughs>
ว่า
จัดสรรปันส่วน
จัดสรรคัดแยก
ไซส์ไหนขนาดไหนเหมาะกับใคร
คนไหนจะบ้านไหนลงบ้านไหน
อุ้ยคือเอาถิ่นแต่ว่าอันนี้
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะโอ้ลิ้นมันพันเนาะ ฝากกดติดตามป้าพอลล่าด้วยนะคะ
เสื้อยืดเด็กๆใช่ไหมคะคุณยายเนี่ย
ช่องวัดจะไปป้าพอลล่าค่ะ
เปล่าคนหนุ่มๆนี่แหละ
วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ
คนหนุ่มๆค่ะ
นี่นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ
โอเค ถุงหนึ่ง อันนี้ก็ถุงหนึ่ง
ช่องป้าพอลล่าช่อง
นี่
คัดแยกน้ำเป็นตอน
สวัสดีค่ะ
คัดแยกคัดแยก อันนี้ตอนนี้ก็ตาถาก็กำลังเข้ามาช่วยนะคะ
วันนี้ตาถาเข้ามาในกล้องนะคะ พบกับช่องป้าพอลล่าสะใภ้อีสานค่ะ วันนี้เรานำเสื้อผ้ามาจากลพบุรีนะคะ มามอบให้คุณยายจำลองนะคะ เพื่อที่จะไปมอบต่อที่บ้านคนบุญนะคะ ตอนนี้ยายจำลองกำลังคัดสรรนะคะ จัดสรรว่าจะ
ปันส่วน
ไซส์นี้เหมาะกับ
<laughs> ใคร <laughs>
คนไหน ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ
เหมาะกับใคร
เพราะว่ายายจำลองรู้จักนะคะ คนที่เราจะไปมอบให้ จัดสรรไปจากบ้านก่อนว่า
อันนี้พี่ติวกินเลย
เนาะ
ไซส์ไหนใครใส่ได้เนาะ เสื้อผ้าก็ใหม่ๆนะบางตัวก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ
อันไหนจะเหมาะกับใคร อันนี้นะคะ นี่นี่นี่อันนี้ป้าพอลล่านะคะ นี่
นี่ค่ะ
เลิกแล้วให้แอปเปิ้ลอันนั้นเหรอ
พัด อันนี้ป้าพอลล่านะคะ เรา เราบรรทุกรถของป้าพอลล่ามาค่ะ
ตา
ตอนนี้ตากำลังเข้ามาช่วยแล้วค่ะ
จะช่วยยายเหรอ
ช่วยแล้วแยกไม่เป็นแล้ว
<laughs>
อยากจะช่วยอยู่แต่แยกไม่เป็น
ช่วยขัดใจใช่ไหม
หน่วยคัดกรองนะคะ
หน่วยคัดกรองค่ะ คนที่สองมาแล้ว
ไม่ ไม่ช่วยขัดใจหรอก แต่แกก็พูดไปอย่างนั้น
ตาผาน่ารักอยู่แล้ว ฝ่ายช่วยเหลือ
ตัวอย่างไม่เล็ก
ก็มาเยอะอยู่นะคะ
ไม่อยาก
ก็เยอะนะคะ เยอะ
ของอายุ
ถุง
ยัง
นะ
เอามาไม่หมดเลยค่ะ
ยังเอามาไม่หมดเนาะเดี๋ยวเอาไว้รอบ
บรรทุกมาไม่หมดค่ะ
ไม่ของอายุนะแยกเลยเดี๋ยวค่อยลงนะ
ใหม่
ไปไหน
มา
อันไหนคะ อันไหนคะ
นี่ไง นี่ไงของน้องยุ้ยอยู่ตรงนี้
ไหนนี่นะคะ อันนี้ของน้องยุ้ยนะคะ
ของเจ๊ยงตู้เย็นนั่นวะ อันนี้
นี่ของน้องยุ้ย อันนี้ของ
เอาไปแจกเลยอันนี้
มาจากเลยนะคะ
ไปไว้โยนโปะโยนโปะลงเลย
อันนี้ของ
อันนี้ของใครน่ะของน้าบัวบอก
น้าบัว
แยกออกไปของน้าบัว
ของน้าบัว อันนี้ของใคร
ของคุณกิ
ของคุณกิ๊ของแม่คุณกิ๊
ของแม่คุณกินะแม่คุณกิตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ๆนะ
เขาบอกว่าเสื้อผ้ามาน่ะเอาไว้ให้ค่อยในเด้อ
โอเค
เราเก็บไว้ก็ได้ถ้าเขาไม่เข้ามาเรามีผักมีเราเอาไปให้
เดี๋ยวเราจะใส่รถไปเลยค่ะคุณตา
อืม ของ อะไร
อีกถุงนึงแล้วค่ะ เปิดอีกถุงนึงแล้วค่ะ
เป้ก็ไม่น่า
ไอเปิ้ลเนาะไอเปิ้ลเหรอวะ เสื้อไอเปิ้ลเนาะ
เป้ก็มันอาจจะมาถึงแล้วถ้ามันมา
มันไม่มามันจะโทร
จะ3 โมง
โอเค สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่ติ๋วลพบุรีด้วยค่ะ
ไอเปิ้ลตำแหลก เปิ้ลตำแหลกนะคะพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ติ๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ